มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วอนช่วยแม่สายหยุด สาวปริศนาเมืองพัทยา เดินสองก้าวหยุดสองชั่วโมง วันที่ สี่ เมษายนมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอ ที่ถ่ายติดหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งยืนก้มหน้า ยืนค้างบริเวณสี่แยกในเมืองพัทยา โดยเจ้าของคลิประบุว่าเธอคนนี้ยืนอยู่แบบนี้นานนับชั่วโมงแล้ว ลองบีบแตรใส่ ก็ไม่มีท่าทีว่าจะขยับตัว หลังจากที่ได้มีการโพสต์ไป มีคนแสดงความคิดเห็นมากมายนะคะ บอกว่าคนที่พบเห็นเธอจะเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าแม่สายหยุด เนื่องจากลักษณะแบบที่ถูกพบเห็นเป็นประจำ ในหลายๆครั้งนะคะ สถานที่ทั่วพัทยาทั้งบริเวณกลางสี่แยก หรือแม้แต่ในห้างสรรพสินค้า ซึ่งยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเธอคือใคร หรือเป็นอะไรค่ะ ทางด้านนางสังสลิดรัตน์แม่ค้า ร้านไก่มะละโลโซบริเวณตามคลิปที่ปรากฏบริเวณถนนพัทยาเหนือนะคะ กล่าวว่าสำหรับผู้หญิงดังกล่าวคนนี้ตั้งฉายาว่าแม่สายหยุด จะเห็นเป็นประจำจะมากินข้าว โดยบางทีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เห็นก็จะเลี้ยงข้าว บางทีตนก็ให้กิน ไม่ได้คิดเงินแต่อย่างใด ซึ่งตนคิดว่าน้องอาจจะเจอปัญหาช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้จิตใจอ่อนแอจนเกิดอาการแบบนี้ แต่บางคนก็ว่าน่าจะโดนของ ซึ่งตนไม่รู้ว่าเกิดอะไรจากสาเหตุใด แต่ก็อยากให้หน่วยงานหรือว่าใครเอาไปหาแพทย์ทีค่ะ ผู้สื่อข่าวตระเวนออกตามหาจนพบหญิงดังกล่าว ตรงหน้าสภ.เมืองพัทยา ซึ่งกำลังเดินอยู่แล้วก็หยุดนานกว่า ยี่สิบ นาที ซึ่งตอนแรกผู้สื่อข่าวเดินเข้าไปสอบถามหญิงดังกล่าว ก็วิ่งเข้าห้องน้ำที่สภ.เมืองพัทยา ก่อนจะหายไป ห้า นาที เมื่อเดินออกมาก็หยุดนิ่ง เมื่อเข้าไปสอบถามก็ไม่ได้พูดคุยตอบกับผู้สื่อข่าวแต่อย่างใดนะคะ ก่อนที่สักพักจะเดินออกไปแล้วก็หยุดเดินเป็นช่วงๆทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เปิดเผยว่าบุคคลดังกล่าวเป็นคนไร้บ้านค่ะ คาดว่าอาจจะมีอาการไม่ปกติ เนื่องจากถามพูดคุยไม่รู้เรื่อง และไม่พบเอกสารสำคัญ ทำให้ไม่ทราบชื่อและสกุล ซึ่งพบเห็นเดินอยู่ตามสถานที่ต่างๆของเมืองพัทยา แต่ยืนยันได้ว่าไม่ใช่สิ่งที่มองไม่เห็น ตามที่ร่ำลือกันในโลกโซเชียลอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ